สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dead Trigger 2 นะครับ เอาจริงผมเองก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็กลับมาเล่นนะ มา เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกันเลยนะครับ โอเค ก็จะมีภารกิจคูณ 2 ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 24 แล้วนะ เฮ้ยไม่ใช่ 24 ดิ 41 ลืมดูนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านเครื่องบินนะ คือผมค่อนข้างชอบด่านนี้เลยนะครับ โอ้ my god โอ้โห ซอมบี้เยอะเหลือเกิน นี่ มาครับ พร้อมลุย โอเค อันนี้ก็เป็นปืนโปรดผมเลยนะครับ ปืนอาร์คนะ คือมันยิงโคตรแรงเลยนะครับ
Do we have here?
นี่โอ้ย เครื่องบินระเบิด โอ้ my god โอเคครับใจเย็นนะ เออโอเค น้องหมูนะครับ คือเราต้องดูรอบๆด้วยนะครับ เผื่อเจอน้องหมูนะ เอาเฮ้ยทำไมกระเด็นมาตรงนี้อะ เอาแล้วนั่นไงครับ โอเค เครื่องบินหนักเกินไป เรียบร้อย ยิงแรงเกิน โอเคครับ นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ เจอปืน shotgun เข้าไป เรียบร้อย แรงเอาเรื่องเลยครับ ปืนนี้นะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย เครื่องบินระเบิด โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เฮ้ยทำไมเราไม่ตกลงไปอะ เอ้า <laughs> งงมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นซอมบี้เกราะนะครับ นี่ จุดอ่อนก็จะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ คือเราต้องพยายามยิงด้านหลังนะ โอเคครับ เป็นไง โดนตุ๋ยหลัง เรียบร้อยครับ headshot ไป มา ก็มาดีครับ เดี๋ยวผมจะใช้เลือดดูบ้างนะครับ นี่เจอปั่นเข้าไป <laughs> โอ้ เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นไอ้ซอมบี้แบบนี้มันก็จะอึดหน่อยนะครับ โอเค เฮ้ย น้องหมู น้องหมู มา เก็บน้องหมูไว้นะครับ โอ้โห พอกลับมาเล่นก็รู้สึกคิดถึงเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้ว มา โอเคครับ Opening เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่น้องไก่เรามาแล้ว เอายิงไปครับ โอเค ก็มาดีครับล่วง เป็นไงล่ะ เฮ้ยน้องหมู เรียบร้อยนะครับ เรารวยเลยอะไรแบบเนี้ย โอเคครับ สวยงาม โอ้ย โดนขวางหลัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องยิงอันนี้นะ ยิงไปครับ เอาชิบหายแล้ว เฮ้ย ทำไมมันถึกทนจังเลย นี่ต้องเจอปืนนี้นะครับ เจอปืนอาร์คเข้าไป เรียบร้อย ล่วงไป โอเคครับ โอ้ย ซอมบี้เยอะเหลือเกิน เรียบร้อย ล่วง โอเค เดี๋ยวเราจะวางไก่เพิ่มนะครับ โอเค เรามีตัวช่วยนะ ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับ มา Escape มาถึงเวลาหนีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบออกไปจากที่นี่นะครับ เครื่องบินใกล้จะตกแล้ว คือเครื่องบินมันหนักเกินไปนะครับ โอ้โห อย่างที่ตัวเกมบอกตอนแรกนะครับ โอเค มา ไปแล้วจ้า <laughs> ไม่อยู่แล้ว โอ้โห ไปจากที่นี่กันนะครับ โอเค สวยงาม Mission complete Congratulations ยินดีด้วย โอ้ย โอเคครับ เราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับเงินเพิ่มได้นะครับ รางวัลคูณ2อะไรอย่างนี้นะ เอาจริงผมก็เล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ตั้งแต่เกมนี้เปิดตัวแรกๆเลยนะ เอาจริงผมยอมรับเลยนะครับว่าผมเป็นแฟนคลับเกม Dead Trigger นะ <laughs> คือเล่นมาค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ10กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยนะครับ โอเคมา ทำภารกิจต่อกันเลยนะครับ นี่ก็จะมีภารกิจเงินคูณ2ด้วยนะ แต่ผมจะยังไม่ทำแล้วกันนะครับ ทำภารกิจในเรื่องก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราก็โดดลงมาตรงไหนไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ โอเค ให้ตามหาแคมป์นะครับ มา กราฟิกภายในเกมนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ คือมันก็เป็นเกมที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะ เรียบร้อยร่วงไป นี่เราสามารถทำแผงกั้นแบบนี้ได้ด้วยนะ เอาไว้กั้นซอมบี้นะ แต่มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะ สุดท้ายซอมบี้ก็พังออกมาได้อยู่ดีนะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับ แต่มันก็ยื้อเวลาซอมบี้ได้สักระยะหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะเอากั้นไว้แล้วกันนะ มา โอ้ย ก็มาดิครับซอมบี้เยอะจัดเลย เดี๋ยวใช้ปืนลูกซองบ้างนะครับ เอายิงยิงเป็นไงล่ะ ปูมนี่เป็นไง ก็มาดิครับ เอ้ยชิบหายแล้ว โอเคน่าเกลียดน่ากลัวแล้วกันไอ้ซอมบี้ตัวนี้ เรียบร้อยครับร่วง มา เฮ้ยน้องหมู โอเคครับ <laughs> อ่ะ มาหวัดดีพี่ชาย ช่วยผมด้วย Watch out ซอมบี้ ซอมบี้มาแล้ว โอ้โห ฆ่าพวกมันให้หมด เรียบร้อยครับ ก็มาดิครับ ปืนโคตรแรง <laughs> บอกเลย โอ้โห ถ้าไม่มีซอมบี้ตัวไหนรอดนะครับ คือยิงโคตรแรงเลยปืนอันนี้นะ เอาจริงผมอยากได้ปืน minigun มากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมยังไม่มีชิ้นส่วนครบเลยนะครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องเติมนะ โอเค เรียบร้อยครับ มา ทุกอย่างเคลียร์แล้ว ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในแคมป์นะ ก็มีคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้ รถติดปืน ขอรถคันนี้ได้ไหม อยากได้อะเอ้า แล้วมันขับผ่านไปได้ไงเมื่อกี้ คืองงมากเลยนะครับ <laughs> ชิบหายละ โอเค คือเราต้องตามคนนี้นะ ลืมไปนะ เดินนำเลยเมื่อกี้ โหแล้วเราเดินเองไม่ได้เหรอ โอ้ว่าไงพี่สาวสุดสวย ขอเบอร์ได้ไหมมี IG ปะเนี่ย มาครับ Hello โอเค โอ้ยทำไมเดินช้าแล้วกัน อันนี้ก็ซ่อมเครื่องนั่นแหละ โอเคครับ เฮ้ย มาอีกแล้วซอมบี้ ชิบหายแล้ว ก็มาดิครับล่วงไป โอ้โห
Lights coming in.
เรียบร้อยครับ อือหือก็มาดิ ก็มาดิ โอ้ย เอาอย่างไง มาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ เฮ้ย ใช้รถคันนี้ได้ไหม ใช้ไม่ได้นะครับกะว่าจะใช้ปืนกลซะหน่อย ไปละ
Excellent.
Here we go <laughs> Mission complete congratulations โอเค ได้เงินเท่าไหร่ 20,000 กว่านะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไว้เขาดูที่หลังนะโฆษณา มาครับ โอ้ตอนนี้ผมมีเงินอยู่900,000นะครับ บอกเลยว่าโคตรรวย รวยจะจัดแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำภารกิจอันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแอฟริกาหรือเปล่า นี่ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภารกิจบอสครับ โห บอสที่ใหญ่ที่สุดในเกม Dead Trigger นั่นไงมาแล้ว ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวางไก่ไปเรื่อยแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ยมันโยนนั้นมาแล้ว โยนหินนะ มันจะโยนมาแล้ว โอเคครับ มา ไปกันเลย Here we go อือหือซอมบี้ตัวใหญ่เกิน เป็นไงล่ะ เรียบร้อย ร่วง โอเคครับ คือเราต้องระวังนะครับ มันจะโยนไอหินมาละ อือหือเป็นบอสที่หนังเหนียวมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นปืนปกตินี่คือแบบเจาะผิวหนังไม่เข้าเลยนะครับ อย่างเช่นปืนอาร์ที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะ คือเราต้องใช้ปืนแบบนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ผมจะตั้งป้อมไว้ตรงนี้แล้วกัน กันซอมบี้เข้ามานะไม่ใช่อะไร นี่เราต้องใช้ปืนนี้นะครับ ถึงจะยิงไอ้บอสตัวนี้เข้านะ โคตรอึดเลยนะครับ โอเค shoot him ยิงเขา อ้าว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ปืนมันมีร้อนด้วย เอ้ย ระวังระวังอ้ายเกือบโดนนะครับ <laughs> เป็นไงล่ะ โอเคกระสุนหมดนะครับ ammo มาเราต้องไปต่อนะ โอ้โหซอมบี้เยอะเหลือเกินนะครับ
I'll take that.
มาทางแอฟริกาเลย โอเคครับ เฮ้ย มันโยนมาแล้ว มันโยนมาแล้ว โอ้ยร่วงเลยนะครับ โดนทีนี้ไม่ได้เลยนะครับ โดนทีมีร่วงนะ โอ้โห แล้วดูไม่ใช่หินนะ มันคือแบบคล้ายๆกับก้อนอิฐอะไรอย่างเงี้ยนะ ก้อนอิฐขนาดใหญ่นะครับ หินปูน โอเค ไม่รู้ว่าจะเรียกไงดี ก้อนปูนอะไรแบบนี้นะครับ มา โอ้ยโยน โยนเอา โยนเอา ยิงได้ไหมหมั่นไส้มานานแล้วเนี่ย เอายิงนะครับ ยิงแต่ว่ายิงไม่เข้า เอ้ย เฮ้ย อะไรอะบักบักโอ้ย ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ โอ้ my god อุ้ยมันกระทืบเราละ เอาชิบหายแล้ว โอเคครับซอมบี้เยอะจัด โอ้ทุบทุบ โอเคเราต้องไปแล้วนะครับ <laughs> ยิงไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเสียเวลานะเราต้องใช้ปืนใหญ่เท่านั้นนะครับ ปืนธรรมดานี่ยิงไม่เข้าเลยนะครับ คืองงมากเลยนะ โอเคครับถึงเวลาเผด็จศึก ก็มาดิครับ นี่ยิงไปเรื่อยนะ โอ้โหปืนเริ่มร้อนแล้วเอ้ยซอมบี้มาแล้วข้างหลัง เป็นไงล่ะโดนปั่น โอ้โห นี่ อย่างกับน้ำผลไม้เลยนะครับ น้ำแตงโมสีแดงนะ โอ้ โอ้ปั่นยังไงให้เหมือนน้ำผลไม้นะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะ โอเค ปั่นพอแล้วนะครับถึงเวลาเผด็จศึกแล้ว shoot him ได้เลย อ้าวพยายามเล็งที่หัวนะครับ เรียบร้อยนะเอาหินลอยหินลอย เฮ้ย เรียบร้อยนะครับ ผมว่าบอสมันตายง่ายไปหน่อยนะ เอาจริงบอสมันควรมีอะไรมากกว่านี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะเล่นโหมด Arena ให้ดูแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้นานเท่าไหร่นะครับ Arena of Death นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ให้เราเอาชีวิตรอดไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ เตรียมพร้อมนะ <laughs> คือซอมบี้มันจะมาเยอะเลยนะครับ คือเราต้องแบบพยายามเพิ่มเลือดไว้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็น wave ที่1นะ มา โอ้โหสกอร์ โอ้โหอะไรคนรอบๆนี่ยืนดูอะไรกันเนี่ย โอ้ยคนกำลังจะเป็นจะตายนะครับโอ้โห ต้องมาเจอซอมบี้นะแล้วก็เอาตัวรอดจากซอมบี้ โอ้โหทำไมไม่ลงมาช่วยเนี่ยยืนเชียร์ทำไมนะฮะ โอ้โหไม่สนุกเลยเนี่ย ไอคนเชียร์นี่สนุกนะแต่ว่าไอคนเจอซอมบี้นี่ไม่สนุกเลยนะ อ้าวกระเด็นครับ บอกเลยว่ากระเด็น อ้าวก็มาดิครับล่วงไป สวยงามเลยนะครับได้ damage rush มาแล้วนะครับ โอเคเจอ Panzer โอ้ยบอสตัวนี้คือโคตรอึดเลยนะครับถ้าเรายิงข้างหน้ามันนะ แต่ถ้าเรายิงข้างหลังนี่มันก็ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะ จุดอ่อนมันก็จะอยู่ด้านหลังนะ ยิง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  ยิงยิงโอ้โหไม่ยอมตุย ถึกเกิน โอเคครับสวยงามเรียบร้อยล่วงไป อ้าว damage หมดแล้วนะครับ ชิบหายแล้วเฮ้ย โอเคผมก็จะมาเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.